สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะและก็สวัสดีชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนถึง 15 มิถุนายน 2565 นะคะก่อนอื่นนะคะอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังและขอขอบพระคุณนะคะทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงเลยนะคะค่ะจะ เป็นการสับไพ่เป็นตัวแทนสับไพ่ให้กับชาวราศีตุลนะคะอาจารย์จะเปิดพื้นดวงของชาวตุลคนมีคู่ก่อนนะคะ พลังงานก็จะถอดเรื่องราวทั้งอดีตและปัจจุบันอนาคตอันจะเกิดขึ้นนะคะอาจารย์จะใช้ไพ่วางพื้นฐานดวงก่อนนะคะ พลังงานไพ่ใบที่1นะคะ7ไม้เท้านะคะ ใบที่2ค่ะได้ไพ่ราชาไม้นะคะ พลังงานใบที่3นะคะได้ไพ่1เหรียญค่ะ ใบที่4นะคะได้ไพ่เดอะมูน ใบที่5 10ไม้เท้าใบที่6 Lover ใบที่7อัศวิน ถ้วยนะคะใบที่8เป็นเดอะไพ่ The World ใบที่9ราชินีถ้วยค่ะแล้วก็ใบที่10เป็นไพ่ The Chariot ค่ะ สำหรับไพ่พลังงานพื้นดวงของชาวตุลนะคะ ที่เห็นเป็นประเด็นปัญหาก็จะ มีไพ่ The Moon นะคะและอยู่ในตำแหน่งความรักซะด้วยนะคะไพ่ The Moon นะคะไพ่ใบนี้สื่อถึงความรักที่มีปัญหาความรักที่ไม่ชัดเจน นะคะเป็นสิ่งที่ เหมือนเพิ่งจบความสัมพันธ์ไปด้วยเพราะขยายด้วยไพ่ The World นะคะไพ่ The World ชุดนี้มันคือการหลุดพ้นมันเป็นไพ่จบใบสุดท้ายของไพ่เมเจอร์อยู่แล้วนะคะยิ่งมาขยายตำแหน่งความรักเป็นแบบนี้มันแปลว่าการบอกเลิกบอกจบความสัมพันธ์ไปนะคะแต่ชาวตุลเองเนี่ยพลังงานของท่านอยู่พื้นฐานดวงชะตายังเป็นพลังงาน แบกไม้ ไว้บนหลังอยู่เนี่ยนะคะเหมือนกับจะไม่ไหวแล้วแต่ก็ยังพยายามฝืนอยู่นั่นนะคะก็เหมือนกับว่าตัวเราเองเนี่ยไม่สามารถจะสลัดพันธนาการความรักความผูกพันที่ เรามีให้กับคนคนนี้ได้ต่อให้เขาจะไปจากเราแล้วนะคะไพ่อัศวินถ้วยอยู่ตำแหน่งปัญหาแล้วก็ตำแหน่งสรุปเป็นชาริออตด้วยนะคะก็มองว่าเขาไปจากเราแล้วและเหมือนเขามีคนใหม่เข้ามาในชีวิตแล้วด้วย นะคะไพ่ราชินีถ้วยไพ่ Lovers ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะมันก็เป็นพลังงานที่คนนี้ นะคะเริ่มที่จะไปเหมือนหลงไหลได้ปลื้มกับสิ่งใหม่ๆนะคะแต่ตัวชาวตุลเองมีความรู้สึกว่ายังอยากจะเอาชนะอยู่นะคะไพ่เจ็ดไม้นะคะไพ่ราชาไม้อยากเอาชนะแต่อยากเอาชนะแบบ มันนัยยะแอบแฝงเหมือนกันนะเจ็ดไม้เท้าเนี่ยอาจารย์มองว่าคุณเหมือน อยากที่จะให้เขาสมสารกลับมาหาตัวเองมะเหมือนกับว่าโอเคถ้าเขากลับมาแล้วเนี่ยท่านก็อาจจะดัดนิสัยเขานะคือท่านอาจจะไม่สนใจเขาก็ได้ ลึกๆเหมือนอยากที่จะแก้แค้นก็ได้ด้วยไพ่เจ็ดไม้นะอาจารย์มองพลังงานแฝงอยู่นะนั่นคือชาวตุลคิดว่า ถ้าเขากลับมานะ เมื่อเขากลับมารักท่านอีกครั้งท่านอาจจะไม่สนใจเขาก็ได้แต่ตอนนี้แค่อยากเอาชนะ แค่อยากเอาชนะแค่อยากให้คนนี้ รู้ว่าเวลา เขาไม่มีท่านแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเวลาเขาอยากกลับมาเนี่ย เขาจะกลับมาค่อนข้างแบบ กลับมายากก็ได้หรือกลับมาท่านให้เขากลับมาแต่เขา จะเสียใจเพราะท่านจะ ไม่เห็นค่าเขาแล้วก็ได้ ไพ่ออกในแนวแปลกๆเหมือนกันนะชาวตุลอยากแก้แค้นหรอ <laughs> อยากทำอะไรให้มันสะใจอะไรประมาณนั้นเลยอะนะคะอาจารย์มองประมาณนั้นนะโอเคเรามาดูคนของชาวตุลตอนนี้นะ เขาคิดยังไงแล้วเขาเป็นยังไงอยู่ตอนนี้นะคะไพ่ออกอาการแบบนี้เนี่ยเขาเป็นยังไงอยู่ตอนนี้ เป็นไพ่8ดาบนะคะ ราชินีถ้วย อาจารย์ว่าเขาไม่น่าจะมีความสุขสักเท่าไหร่แล้วล่ะนะคะในการที่เขาไป คบหากับคนใหม่เนี่ยเริ่มจะมีปัญหาแล้วอาจจะไปเจอว่าคนที่เขาไป สัมพันธ์ด้วยตอนนี้น่าจะมีปัญหาสิ่งเก่าๆรักเก่าที่ยังไม่จบจริงด้วยเหมือนเขาถูกหลอกแล้วล่ะค่ะเกิดความวุ่นวายแล้ว นะคะไพ่สี่ไม้เท้านะคะเหมือนคนที่เขาไปปลื้มด้วยตอนนี้น่าจะกลับไปคืนดีกับคนเก่าของเขาแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นคนคนนี้ก็แปลว่าจะถูกเทแหละค่ะอัศวินถ้วยนะคะเพราะดูแล้ว คนที่เขาไปยุ่งเกี่ยวด้วยเขาเลือกคนเก่าของเขา นะคะเขากลับไปหารักเก่าเพราะฉะนั้นคน รักของคุณที่ตัดสินใจเลือกคนนี้ก็เลยต้องผิดหวังตอนนี้ก็คือเศร้าโศกเสียใจแล้วในสิ่งที่ตัวเองได้ตัดสินใจไปเขาคิดว่าสิ่งนั้นมีค่าสำหรับเขาแล้วเขาคิดว่าคนนั้นจะเป็นคนที่เขาสามารถใช้ชีวิตอยู่ด้วย การแบบครองรักกันเป็นคู่รักที่หวานชื่นนั่นเป็นความคิดของเขาเลยแต่พอเขาเลือกไปแล้วจริงๆมันกลายเป็นว่าเหมือนเขาเป็น เขาเรียกว่ารักสำรองอ่ะเขาเป็นรักสำรองอยู่นะคะพอคนคนนั้นเขาไปคืนดีกับคนเก่า พูดแรงๆก็ <laughs> เหมือนหมาหัวเน่าก็ได้นะคะคือไม่มีค่าแล้วอะนะตอนนี้คนของคุณเป็นแบบนั้นแล้วจะยังไงต่อนะคะ เขาจะทำยังไงต่อไป ไพ่6ดาบค่ะ ไพ่9ถ้วยอยากกลับมาหาคุณละสิทีเนี้ยนะคะThe Fool นะคะ6ดาบ9ถ้วย The Fool อยากเริ่มต้นใหม่อยาก มีไพ่คุกเข่าขอโทษด้วยอ่ะ เข้าทางคุณแน่นอนเลยอัศวินไม้นะคะเป็นภาพผู้ชายคุกเข่าขอโทษยื่นช่อดอกไม้แล้วนะ นะคะมาในมุมนี้แล้วนะคะ6เหรียญเห็นไหมการขอปรับความเข้าใจนั่นเองนั่นก็คือตัวเขาจะทำแบบนั้นนะ เขาเรียกว่าอะไรเซซังกลับมาเหรอ โซซัสโซเซ หมดพลังโดนหลอกเนาะ เป็นรักสำรอง โอเคตัวคุณบ้างอาจารย์จะเปิดดูตัวชาวราศีตุลนะลัคนาตุลราศีตุลคุณเป็นยังไงอยู่ตอนนี้คุณคิดจะทำยังไงต่อไปล่ะ ตัวคุณนะ คุณคิดยังไงคุณจะทำยังไงต่อไปกับความรักครั้งนี้7เหรียญ คุณมั่นใจตัวเองเลยทีนี้คุณไปคิดเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์ เรื่องความมั่นคงของตัวเองแบบฉันแบบ จะสร้างตัวฉันให้มีชื่อเสียงให้มีความสำเร็จในเรื่องของการงานให้ทุกคนยอมรับ เหมือนการประกาศเลยนะคะไพ่ Judgment เนี่ย ถ้าคุณเป็นผู้ชายมาดูคุณก็แปลเข้ากับตัวคุณนะอาจารย์ไม่ได้ดูดวงผู้หญิงอย่างเดียวนะคะดูทั้งดวงผู้หญิงดวงผู้ชายหรือเพศที่3นะคะพยายามปรับเรื่องเข้าหาตัวเองนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็แปลว่าคุณเห็นค่าของตัวคุณเองคุณจะสร้างตัวเองให้ประสบความสำเร็จก็เหมือนกันนะคะในเรื่องของชื่อเสียงเงินทอง ฐานะความเป็นอยู่ในสังคมเนี่ยมันจะต้องเหมือนได้รับการยอมรับเนี่ยคุณไปคิดเรื่องนี้แล้วนะคะ แล้วก็มีไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะก็อาจจะมีสิ่งเก่าๆที่อยากกลับมาแต่คุณเนี่ย ลังเลคุณก็นั่นแหละค่ะที่อ่านมาเหมือนคุณอยากดัดนิสัยเขาคุณมีความสงสารแต่คุณยังลังเลคุณยังไม่ตอบรับ นะคะคุณยัง คำว่าสองดาบมันคือลังเลหรือการปิดกั้นอยู่ก็ได้นะ ลึกๆก็ยังมีความสงสารอยู่บ้างนะแต่ก็ยังไม่ได้คิดว่าคุณจะ พอเขากลับมาคุณให้อภัยหรืออะไรนะพอบอกแล้วว่าเหมือนคุณต้องการ ดัดนิสัยเขาก็ได้นะคะที่อ่านมาทั้งหมดนะ และยังไงต่อไปนะคะ คุณจะทำยังไงอีกต่อไปชาวตุลคุณเป็นไพ่แปดไม้คุณไม่แคร์ คุณไม่แคร์นะคะเป็นไพ่The Magician การเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในเรื่องของการงานการธุรกิจนะคะเรื่องของหัวใจไพ่พลังงานสามดาบขึ้นมา The Hermit คุณปล่อยวางอะนะคะคุณเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เห็นค่ากับความรักเก่าๆสักเท่าไหร่ นะคะ สิ่งเก่าๆเนี่ยอาจารย์มองเลยว่าเหมือนคุณไม่ให้ค่าแล้วนะไพ่สองถ้วยเนี่ยคุณอยากมีใครใหม่ที่แบบ ให้ความรักกับคุณอย่างแท้จริง เห็นค่าของคุณให้ความสำคัญกับคุณไม่ใช่เห็นคุณแค่เป็นตัวสำรอง นะคุณก็ไม่ต้องการเป็นตัวสำรองใครแล้วตัวเขาคนนี้ได้รับบทเรียนเพราะไปเป็นตัวสำรองของคนที่เขาเลือกไงแล้วคุณเองก็ไม่อยากได้ ในสถานะนั้นเพราะฉะนั้นอาจารย์มองชาวตุลคุณตัดคนที่ไม่จริงใจกับคุณแล้วต่อให้เขาจะกลับมาไงก็เหมือนกับ คุณไม่สนใจอ่ะอาจารย์มองเลยคุณไม่สนใจนะคะแต่คุณ ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบ เขาเรียกว่า ผลักไสไล่ส่งหรืออะไรหรอกแต่คุณจะวางตัวแบบ นิ่งมากอะ นิ่งเหมือนไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลยนะ The Hermit น่ะคุณวางตัวได้แบบ โอ้โห สุดแสนจากคนนี้เจ็บปวดเลยล่ะค่ะ ไม่โวยวายไม่โวยวายไม่ด่าทอไม่มีอะไรเลยคุณวางตัวเป็นผู้ดีมากๆคุณนิ่งมากๆบุคลิกเนี้ยน่าเกรงขามนะอาจารย์มอง คนรักคุณนี่ก็จะต้องสำนึกผิดมากๆ กับที่เขาทำกับคุณนะคะ ดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะสรุปแนวโน้มความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ สามถ้วย มีไพ่เฉลิมฉลอง มีไพ่สองไม้เท้า มีไพ่ห้าถ้วยนะคะ ราชาดาบอาจารย์ขออีกใบหนึ่งนะ ไพ่พระสังฆราช ก็อาจจะสรุปคือเป็นดวงภาพรวมนะอาจจะตรงหรือไม่ตรงบ้าง ทุกสิ่งก็อยู่ที่คุณตัดสินใจในเรื่องราวที่อาจารย์อ่านมานะสรุปบทสรุปจริงๆแล้วอยู่ที่ชาวตุลตัดสินใจแต่หน้าไพ่ ก็ออกแนวประมาณว่า สามถ้วย คุณมีความสุขในสังคมของคุณสองไม้เท้าในงานของคุณคุณโดดเด่นมากนะคะในเรื่องของงานในเรื่องสังคมนะคะในการวางตัวในสังคมอ่ะแบบคุณเลิศมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นห้าถ้วยสิ่งเก่าๆเนี่ย คุณก็แค่หันหลังกลับมามองนิดนึงเห็นไหมคะถ้วยมันล้ม แต่คุณแคร์ไหม คุณไม่ได้ก้มลงเลยคุณแค่มอง แบบมอง ท่าทางแบบค่อนข้าง ยโสพอสมควรแล้วค่ะ นั่นคือตัวชาวตุลนะเอ๊ะแต่อาจารย์ชอบนะมาดแบบนี้นะคะดูสิราชาดาบอุสะใจอะไรประมาณนี้นะดูไพ่พระสังฆราชสิ จะไม่เหมือนชุดอื่นนะคะชุดนี้เป็นภาพที่แบบหยิ่งทะนงแบบสะใจแบบบทบาทที่แบบ ชนะแล้วอ่ะ ฉันชนะแล้วผมชนะแล้วเป็นไง อะไรประมาณนั้นเลยแต่คุณไม่ได้ แบบใช้คำพูดนะ แต่ท่าทางคุณนี่สิมัน <laughs> เหลือกินเลยแต่อาจารย์ชอบบทบาทแบบนี้โอเคเลยนะคะก็คนนั้นก็คงจะทางใครทางมันกับคุณจริงๆเพราะคุณไม่ กลับไปในสิ่งเก่าๆที่ทำให้คุณเจ็บปวดนั่นเองนะโอเคนะคะอาจารย์อ่านตามหน้าไพ่ได้ประมาณนี้แต่จริงๆแล้วก็อยู่ที่ตัวชาวตุลนะที่จะตัดสินใจนะคะ โอเคเรามาดูไพ่พลังงานดวงคนโสดบ้างนะคะ คนโสดชาวตุลนะคะอาจารย์ขอรวบไพ่ก่อนนะ คนโสดชาวตุลหรือลัคนาตุลนะคะ เราจะอ่านอดีตแล้วก็อ่านปัจจุบันอนาคตอันกำลังจะเกิดขึ้นนะ คนโสดหมายถึงตอนนี้ไม่มีใครอยู่นะคะถึงจะเรียกว่าโสดนะ อัศวิน เหรียญ2เหรียญ อัศวินถ้วย8ดาบอดีตแน่นอนแหละค่ะทุกคนก็มีอดีตทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่มีอดีตก็คงไม่มีอนาคต <laughs> อดีตนะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าอดีตที่เจ็บปวดแหละนะคะไพ่8ดาบ คุณอาจจะเคยอยู่ในความมืดในสิ่งที่แบบ ไม่เขาเรียกว่า ไม่เข้มแข็งพอจิตใจอ่อนจิตใจแคร์คนอื่นมากรักมากต่อให้รู้นะว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่มันคือ ไฟสุมซวงนะไฟสุมซวงคือเหมือนกับนรก อยู่ในเมืองนรกก็ได้มันรุ่มร้อนมันมีปัญหามากว่างั้นเถอะในช่วงที่ผ่านมาแต่แล้วเนี่ยดูจากหน้าไพ่คุณได้ออกจากจุดนั้นได้แล้วนะไพ่6ดาบเนี่ยคุณได้ออกจากชีวิตที่มันทุกข์ที่มันมืดแปดด้านที่มันเหมือนอยู่ในขุมนรกนั้นนะคุณได้เดินมันออกมาแล้วแหละไพ่อัศวินเหรียญ2เหรียญคุณได้พยายามประคับประคองชีวิตของคุณรักษาสมดุลของชีวิตนะคะอัศวินถ้วยได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ๆที่ดี มีความมั่นอกมั่นใจตัวเองมากขึ้นแล้วนะคะนะตอนนี้อดีตมันก็คือจบไปแล้วล่ะนะคะเราดูปัจจุบันและอนาคตจะเกิดขึ้นในเรื่องของความรักของชาวตุลคนโสดในปักนี้นะคะ ความรักของคุณเป็นยังไงเป็นไพ่1เหรียญแต่1เหรียญยังเป็นไพ่เหรียญ ปิดปากถ้ำอยู่นะคะแต่ก็มีไพ่เจ็ดเหรียญขึ้นมา มีEmperor นะคะมีไพ่พลังงานหนึ่งดาบโอเคดีแล้วนะคะพลังงานหนึ่งอ้าวดีมากเลย โอเคค่ะถึงแม้ว่าหนึ่งเหรียญเนี่ยมันจะเป็นภาพเหมือนกับเหรียญ ปิดปากถ้ำนะคะอาจารย์มองว่า คือแม้ว่าถ้ามันจะปิดอยู่เหมือนหัวใจคุณปิดอยู่นะคะแต่แล้ว คุณก็กำลังมี action ในการ รดน้ำต้นไม้อ่ะมันก็คือการเติมความสุขให้กับตัวเองนะคุณจะเปิดใจแล้วคุณจะไม่ปิดแล้วต่อไปที่มันปิดอยู่ต่อไปคือจะเปิดใจรักษาตัวเองนะคะเหมือนกับพยายามทำให้ตัวเองเนี่ย เหมือนต้นไม้ค่ะมันงอกงามได้เพราะมันอาศัยน้ำอาศัยปุ๋ยชีวิตคนเราก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะชีวิตเราจะมีความสุขได้อะนะคะมันอยู่ที่ใครอะอยู่ที่ตัวเราใส่ใจตัวเราให้กำลังใจตัวเราเข้มแข็งดูแลตัวเองนี่แหละค่ะคุณจะดีขึ้นนะคะ The Emperor เมื่อคุณดีขึ้นนะความสำเร็จนะคะในชีวิตนะคะความ ไพ่ จักรพรรดิหรือมหาจักรพรรดิก็ได้ไพ่ Emperor เป็นไพ่ใหญ่นะคะใครก็ตามเมื่อเข้มแข็งนะคะเมื่อกลับมารักตัวเองดูแลตัวเองเหมือนรดน้ำพรวนดินให้ต้นไม้เนี่ยใส่ปุ๋ยรดน้ำเนี่ยคุณก็เหมือนกัน คุณจะมีความสุขคุณจะยิ่งใหญ่เมื่อคุณมีความสุข พลังต่างๆเนี่ยมันจะเข้ามานะสังคมรอบข้างหรือคนที่ รอบข้างคุณเขาจะมองเห็นเขาเรียกออร่าในตัวคุณนะโดดเด่นขึ้นมา ไพ่พลังงานหนึ่งดาบคือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของความรัก มันจะผลักดันคนบางคนที่แบบ มีพลังงานที่คล้ายกันที่พร้อมที่จะแบบเติมเต็มความสุขให้กับคุณนะจะเข้ามาในชีวิตคุณในปักนี้นะไม่ว่าคนนั้นจะเข้ามา ในเรื่องของงานก็ได้หรือแม้กระทั่งบางคนก็อาจจะคุยสังคมโซเชียลกับคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะมันก็เป็นไปได้นะ ที่จะเข้ามาในรูปแบบนี้นะคะหรือแม้กระทั่งเข้ามาเพราะเรื่องของครอบครัวเรื่องของ เพื่อนของสังคมที่มีการแนะนำให้ก็ได้แต่ปักนี้นะคนตุลควรที่จะเปิดใจนะคะหรือคนที่เข้ามาเป็น คนที่มีชื่อเสียงเป็นเจ้าของธุรกิจ นะคะเป็นนักการเมืองก็ได้นะคะเป็นทหารตำรวจก็ได้ถ้าเป็นคนไทยนะแต่ต่างชาติก็อาชีพอะไรก็ได้นะพูดถึงแต่คือคนนี้เข้ามา ไม่ธรรมดาโปรไฟล์ดีมากมีความมั่นคง มีสิ่งที่ตอบโจทย์ชีวิตคุณได้เพราะคุณจะไม่รักใครแบบ อะไรนะด้วยความลุ่มหลงแต่คุณรักแบบมีสติแล้วอะดูสิหนึ่งดาบ Emperor คุณใช้ สมองในแง่ของ ความรักอ่ะคุณจะไม่ใช้ความหลงแต่คุณใช้สมอง ใช้ความรักแบบมีเหตุผล มีสิ่งที่มัน เป็นไปได้ในชีวิตน่ะไม่ใช่เพ้อฝันนั่นแหละที่จะเข้ามาก็ต้องตอบโจทย์กับชาวตุลคนโสดแบบนี้นั่นเองถึง จะเลือกคนโสดนะคะถึงจะเลือกนะคะโอเคอาจารย์ขอไพ่ คำแนะนำเป็นไพ่สรุปด้วยนะคะ สำหรับชาวตุลทั้งคนโสดและคนมีคู่ค่ะ ไพ่8เหรียญนะคะแล้วก็1ถ้วย ราชินีถ้วยค่ะ ไพ่8เหรียญกับ1ถ้วยราชินีถ้วยถ้าเป็นไพ่เรื่องของความรักนั่นแหละค่ะไพ่ก็จะบอกว่า ให้พยายามที่จะต้องสร้างความสำเร็จให้ตัวเองก่อนนะไพ่จะแนะนำอย่างนี้ การหาเงินหารายได้นะคะ ความรักเนี่ยนะคะถ้าอยู่บนความ ไม่มั่นคงชีวิตรักก็จะมีแต่ความทุกข์นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ คุณมีความมั่นคงนะคะคุณจะเริงร่าเหมือนปลาที่กระโดดอยู่เนี่ย นะคะคุณอยากทำอะไรคุณก็สามารถที่จะ success มีคนนับหน้าถือตานะคะความรักก็เหมือนกันนะคะเมื่อไหร่ที่คุณมีความสำเร็จในเรื่องของเงินเรื่องของฐานะความเป็นอยู่ สังคมดีๆนะชีวิตรักก็จะมีความสุขก็จะไม่ขัดแย้งไม่มีปัญหากันนั่นเองนะคะไพ่เขาจะแนะนำในเรื่องของการสร้างความมั่นคงก่อน ที่จะมีความรักนะ ไพ่แนะนำแบบนั้นนะคะขอไพ่ Romance Angel อีกสัก2ใบค่ะ Getting to know each other แล้วก็ passion นะคะไพ่ก็จะแนะนำว่านะคะเมื่อได้ทุกสิ่งทุกอย่างสมปรารถนาแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะต้อง เวลามีความรักน่าจะเป็นพลังงานแรงดึงดูด passion ที่ ให้มีความรู้สึกว่า ตัวเขามีพลังดึงดูดเรา เรารักเขาแสดงความต้องการ ตัวเขาให้เขาเห็นว่าเขามีความสำคัญมีอะไรก็เปิดอกคุยกันเลยเรียนรู้กันมีอะไรก็เหมือนกับจะต้อง เป็นการที่จะไม่ปิดบังนะในแง่ของความ รู้สึกข้างในที่มีต่อกันและกันอย่างเงี้ยคุณต้องเปิดใจคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามแสดงออกให้มากที่สุดในแง่ของ ความรู้สึกว่าอุ้ยเขานี่มีความสำคัญเขามีเสน่ห์เป็นสิ่งที่คุณหลงไหลมากอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะแล้วความรักจะมีความสุขทันทีเพราะคนนั้นเขาจะมีความรู้สึกว่าเขามีค่าสำหรับคุณมากนั่นเองนะคะโอเคนะคะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ